สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยอยู่ที่อำเภอโกกพระนะคะ
อืม
จังหวัดนครสวรรค์เนาะวันนี้น้อยอยู่กับคุณ
จันแรมเพชรสังฆาต
ค่ะพี่จันแรมอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
27/4 หมู่ 4 ตำบลสารแดง อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ อันนี้ท่องเลยนะ <laughs> เขินใช่ไหมคะพี่เขินเนอะ <laughs>
<chuckles> ท่องเลยก็กลัวลืม อืม
พี่ตู่เนาะ
จ้ะ
พี่ตู่เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอ็กไคโตพัทกับ
ชื่อเล่นพี่ตู่ ใช่กับ
ผงลุงโลดนาโนนะคะ
ใช่ใช่
พี่ตู่ใช้ยังไงฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สามอันนี้ช่วงนี้3 หน
ทุ่งนี้3 หนรอบแรก
รอบแรกใส่ประมาณเดือนหนึ่งอะ
1 เดือนรอบสองตอนไหนพี่
1 เดือนแล้วก็มาตอนท้องอะ
ตอนท้อง
ตอนแต่งตัวนะแล้วก็ตอนนี้มาตอนนี้
ค่ะ แล้วก็จะฉีดเร่งเต่ง
อืมใช่จริง
เร่งเต่ง ทั้งหมดนี้กี่ไร่คะพี่
อันนี้17 ไร่
ก็คือเวลาเกี่ยว
ใช่
คือ
17 ไร่อืม
17 ไร่
อืมแต่มันมีปลวกเยอะ
แล้ว ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูก
15ทีแรก5 ลูกแล้วนี่ใส่ไป8 ลูกข้างหลังอะ
8 กับ 5 เป็น 13 เนาะ
13 13
17 ไร่ใส่ปุ๋ยไป13 ลูกประหยัดไป5
13ลูก
ลูกปะ
ใช่
5 ลูกไป
ปกติ22
จริงเหรอพี่
22 23นั่นใส่ปุ๋ยไว้อะ
22 23แล้วมันขนาดนี้ไหม มันเท่านี้ไหมหมายถึงรวงอะพี่
ข้าวอะนะมัน มันกดมันหวานอะเนาะมันไม่ได้ดำ
ค่ะ
หวานอะใส่ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ประมาณนั้นเนี่ย
แล้วปรากฏว่ามันแน่นอย่างนี้ไหม22 23ตอนที่เราใส่
มันเป็นข้าวหวานอะมันก็แน่นแน่นมั่งไม่แน่นมั่งอะเนาะ
มันก็แน่น เอาของน้อยมาใช้
อืม
แล้วประหยัดปุ๋ย ไป5 ลูก
อืมใช่
ก็คือทั้งหมด17 ไร่เนาะเคยใส่สูงสุดเนี่ยถึง 22 ลูก
อืมอืม 20โอ้โหใช่ เกินไร่ไปแหละใส่ปุ๋ยอะ
จ้ะ แต่ว่าครั้งนี้เอาของน้อยมาใส่ปรากฏว่าใส่ไปแค่13 ลูก
13 ลูก
คือประหยัดลงมาเยอะมากๆนะคะทุกคน
ประหยัดลงมาประหยัดลงมา
ค่ะแล้วมีคนถามบ้างไหมพี่
และไม่ได้พรมเลยก็
แปลงข้างๆถามบ้างไหมคะ
จะมีคนเนี้ยถาม
แปลงนี้ถาม
มันมีแล้วก็ไปบอกเขาข้างๆนะเขาก็ให้ลองใช้ก่อน
ค่ะ
เขาบอกให้พาตูลองใช้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดดีเขาจะสั่ง
จ้ะ
เอางี้แต่ข้างๆนะนี่ยังไม่ได้ฉีดเลยเอ้ยยังไม่ได้บอก มันก็หว่านปุ๋ยจังเลยไปทำมันก็หว่านเอ้มันหว่านจังวะปุ๋ยว่าไอเรายังไม่ได้หว่านนะบอกไปหว่านเอาใช้อันนี้
ค่ะ
บอกเดี๋ยวให้มันดีก่อนเดี๋ยวมันโฆษณาอยู่
จ้ะพี่ตู่ค่ะถ้ามีคนไม่เชื่อนี่โทรมาถามได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ ได้ถ้ามันถามได้
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่ สุ
064-354-2265
อีกรอบค่ะพี่
064-354-2265
ค่ะเป็นไงพี่ผ่านไหม
จ้า อืมก็พอได้แต่เห็นรวงก็ใหญ่
ทุกคน
ข้างล่างไม่ออก
น้อยจะบอกว่า
อืม
ปกติเนาะถ้าในร่มแบบเนี้ยใต้ร่มอย่างเงี้ยหนอนกอหนอนม้วนใบจะเป็นนะ
อืมเป็นนะ
แต่อันเนี้ยเอาของน้อยมาฉีดไม่เป็นนะคะทุกคน
ไม่เป็น ไม่เป็นไม่เป็นอะ
แล้วรวงใหญ่สวย
ไม่เป็นด้วยเอ๊ะแต่รวงใหญ่ผิดปกติเลย
ค่ะน้อยจะบอกว่าเดี๋ยวตอนข้าวเหลืองน้อยจะพาทุกคนมาติดตามผลงานอีกรอบเนาะเพราะว่า
อ่า จ้ะ
ยังไงก็ก่อนเกี่ยวยังไงน้อยก็จะต้องมาอีกรอบเพราะว่าอยากเห็นว่าเวลาเขาออกเต็มที่และเม็ดเขาเต่ง
ใช่จ้ะ
เม็ดเขาใสแล้วรวงใหญ่ขนาดไหน
อีทุ่งนู้นยังไม่ออก
พี่ตู่ ถ้ามีคน ถามหรือว่ายังไงฝากแนะนำหน่อยเนาะ
ใช่แนะนำอยู่แล้วเพราะว่าแนะนำอยู่แล้วเนี่ยมีอยู่2-3บ้านเนี่ยแหละแต่บ้านนี้ยังไม่ได้แนะนำเพราะเพื่อนก็อยากจะให้มันอยู่เหมือนกันเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็กลัวว่า มันนะยังไม่ได้เราต้องให้ลองอะไรเงี้ยมันก็ทำนาเยอะเป็นร้อยไร่เหมือนกัน
เราให้ทำแบบว่าจนเราเก็บเกี่ยวแล้วเรามั่นใจก่อนแล้วเราค่อยแนะนำเอาอย่างนั้น
ต้องวางเงี้ย ใช่มันใช่
พี่ตู่ถ้าคะแนนเต็ม10นี่ให้น้อยเท่าไหร่ ตัวเนี้ย
ฮะอันเนี้ยเหรอตัวไหนคู่นี้
คู่นี้1 ถึง 10นี่ให้คะแนนเท่าไหร่พี่
เอาสักประมาณ เกือบ10เลยก็เนาะ
เออ
เกือบ10เลยไหม
<laughs> โอเค
แต่ดูแล้วมันดีนะ
จ้ะ
ขนลุกเลยนะ
ขนลุกขนลุก
ดูแล้วมันดีนะปกติข้าวอะถ้ามันไม่อย่างเงี้ย หว่านที่แรกหว่านปุ๋ย5 ลูกเนี่ยมันก็บ่อนกับแบ่นนะลูกก่อนอะ
ค่ะ
นี่มันหว่านไปฉีดไปเนี่ยก็มันเตยขึ้น ไปดูหนองประชุมไหมล่ะที่ใส่ไปอะ
ค่ะพี่
ที่แรกเหลืองนะ
ค่ะ
ฉีดไปได้2-3 วัน
ค่ะ
ตกใจเอ๊ะข้าวกูเหม็งเหลืองนี่วะเป็นอะไรไปดูคนเดียวนะ
อืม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 
พอไปดูอีกอาทิตย์มันผิดตาเลย
อืม
ฉีดอย่างนี้ไปอะ
อืมอืม
มันเขียวไปทั่วเลย
โอ
ไม่ได้พูดไม่พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงน่ะ
้ ค่ะพี่
ใส่ปุ๋ยไปแล้วใส่ปุ๋ยไปน้อยเดียว6 ลูกเหมือนกัน
ค่ะ
6 ลูกเอง
พี่ตู่ใช้ยังไงซองนึงใส่กี่ถัง
ก็ ใส่ ตัวนี้2ใช่2 ฝา
สองฝา
200แต่อันเนี้ย
อืม
อันนี้ครึ่งต่อน้ำ200 ลิตร
อืม
ใส่ถุงนึงอะ400 ลิตร
ก็คือซองนึงเนี่ยพี่ตู่อ่ะใช้ไปได้2 ถังเนาะ
2 ถัง
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยฝานึงอ่ะมันจะ
เอาฝาร้อยมัน
50 ซีซีเองพี่ เอาฝา100
เอาฝาร้อยใส่เป็น100ไปเลยเต็ม 100
โอเคค่ะพี่
2 ฝาอันเนี้ยนะ
จ้ะเท่ากับว่า200 ซีซีเนาะ
อ๋อ
โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณพี่ตู่นะคะ
จ้าว่าคุณจ้า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวช่วยฉีดตอนงวยอีกทีนะถึงกวักอย่างนี้นะ
จ้ะจะมาอีกรอบ
เอาแบบเนี้ยใส่แบบนี้ใช่ไหม
จ้ะ
สวยๆ
อัตราเท่าเดิมเลยพี่ตู่
เท่าเดิมโอเค
เดี๋ยวน้อยมา